โอ้ อ่ะสบายดี พบกับจันแกะและกะช่อง WinU Sport Channel พอกันมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาตะเวนค่อยๆสิลับ ขอบฟ้าหน่อยหนึงเนาะ <laughs> มื้อนี้กำลังเบิ่งคลิปเจ้าเฮ็ด ดอกไฟไต่แมงไหม้ตอนนี้ฤดูกาลนี้มันก็เป็นฤดูกาลที่เขาม่านเนาะเตรียมจะ ถอกเริ่มกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมกลิ่นหยังมาแล้วก็จะเอิ้นแมงไหม้หยังนี้มามันจะเป็นฤดูกาลของแมงไหม้เนาะเห็นเขาเจ้า ลงคลิปอ่าขายแมงไหม้โลนึงหกเจ็ดสิบพันได้อยู่บ้านเฮานี่เขาตอนนี้เขาเนาะสังเกตได้อาจารย์จะให้เบิ่งอ่าห่วงเขาอยู่ตรงหน้า เนาะ จะเริ่มจอห่วงถอห่วงกันแล้วเนาะให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่จอ จอห่วงใกล้จะเข้าฤดูของการเก็บเกี่ยวเนาะในฤดูการเก็บเกี่ยวตัวนี้ อยู่นั่งอยู่จังซี่ก็เริ่มมีกลิ่นหอมของห่วงเขามาแล้วเนาะและก็จะเอ่อเอิ้นเอาบรรดาแมงไหม้เนาะแมงไหม้ที่เอ่อมาตอมห่วงเขานี่แหละเนาะเดี๋ยวก็เบิ่งคลิปอ่าเขาเจ้าไต่ แมงไหม้เนาะใส่ดอกไฟไต่แมงไหม้เออมันก็น่าสนใจว่าเออเฮาก็มี เอ่อทุ่งนาอยู่จังซี่มันก็น่าจะมีแมงไหม้มาก็เลยลองไปซื้อดอกไฟเบิ่งเนาะไปซื้อดอกไฟมา นี่เนาะ เป็นดอกไฟ ไต่แมงไหม้โดยเฉพาะอยู่ในสุดมันก็จะมี อ่าสอง สองดอกเนาะจะมีดอกทึ่งกับดอกลุมดอกทึ่งก็สิเป็นดอกอ่าสีดำๆจังซี่เนาะแสงมันจะเป็นสีม่วงๆแล้วก็จะมีดอกลุมจะเป็นดอกสีขาวๆแบบนี้เนาะ ในสุดนี่ราคาแสนแปดสิบพันกีบบ่รวมสายไฟบ่มีสายไฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา อ่าลองต่อแล้วก็ลองติดตั้งกันเบิ่งอยู่ตรงหน้าเฮานี่แหละเนาะแต่ว่ามันสิมีอ่าได้รับผลสำใดสิมีใหม่สิพอได้กินได้ปนย้อนบ่มื้อนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาเฮ็ดกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันหาไปหาเบิ่ง ไม้ที่จะมาเฮ็ดตอกลักและก็ ไม้ที่จะมาเฮ็ด อุปกรณ์ของมันเนาะ หาเอาแถวเฮือนเท่านี้แหละเนาะไป โอเคเนาะก็สำเร็จกันไปสำหรับการติดตั้งดอกไฟจับแมงไม้ของพวกเราอยู่เถียงนาอ่า และตอนนี้มีแต่เฮารอท่าให้ตะเวนตกดินเนาะและเฮาจะทดลองเปิดดอกไฟกันเบิ่งว่าจะมีแมงไม้มาตอมดอกไฟของพวกเฮาหรือบ่เนาะและก็จะมีแมงไม้ประเภทใดแน่เนาะถ้าติดตามกันตอนตะเวนตกดินเนาะอย่าลืมเนาะ อ่าตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงเนาะ ก็ แมงไม้ก็เริ่มมาแล้วเนาะเริ่มมาแล้วแล้วเราก็เริ่มจับไปนำแน่แหละ อ่า เนื่องจากว่าเฮา บ่มีอัน ซ้ำใหญ่เนาะเฮาได้ใส่มือจับเอา นี่แมงแมงมันเนาะแมงมันมันจิงโจ้ใหญ่ มาเบิ่ง การจับแมงไม้เนาะ ก็แบบทุลักทุเลนิดนึงอ่าตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงแมงไม้ตัวใหญ่นี่ก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าตอนหัวเว้นนี่นี่ตัวใหญ่ไหมไหม จิ้งหรีดใหญ่ ตอนหัวเว้นนี่มันจะมีแต่อัน แมงหัวข่วยเนาะมา แต่ว่าเด็กๆมาหลายเริ่มมีมีมีอ่าแมงมันแมงซอดแมง อ่าจงโจะมา ตั๊กแตน หน่อยตั๊กแตนกินเขานี่หลายเนาะ จะมีแต่แมงแมงใหม่ตัวหน่อยเนาะแมงจิ้งหรีดหน่อยแล้วก็แมงมะ
อืมบ่ได้จ่อย
พี่มาพี่เลย เรียบร้อย นี่เนาะ เลิกๆก็เริ่มมันเริ่มจะมาเนาะแมงแมงตัวใหญ่นี่ เดี๋ยวเขาจะจับไปอีกหอดประมาณเก้าโมงประมาณเก้าโมงสิบโมง เนาะในซ้ำพอดี อ่าขวามืออื่นถอดมืออื่น กะสิกลับเนาะ ก็ต้องระวังระวังแมงใหม่เขาหู้เนี่ยเนาะเสือมาห่อหู้หน่อย โอเค ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงเนาะ ก็ถือว่า ฮอดกำหนดที่เฮาได้ ประเมินไว้ว่าเฮาจะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงปลายหาสองชั่วโมงเพื่อจับแมงไม้ เนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะสำหรับมื้อทำอิฐและแมงไม้ที่จับได้มื้อนี้เนาะเกือบเกือบเต็มกระตุกนี่คาดว่าจะตกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ขีดเนาะหรือว่าครึ่งโลนี่แหละ แต่แมงไม้นี่เขาเจ้าจะขายอยู่ประมาณโลหนึ่ง หกสิบพันเนาะ ดอกไฟเฮาซื้อมา อ่าแสนแปดถ้าเฮาจะได้จุบค่าดอกไฟนี่ จะต้องได้แมงไม้ สามถึงสี่ โลเนาะ ก็คิดว่า ประมาณ สามสี่ มื้อ เนาะก็คือสิจุบอยู่ค่าดอกไฟเนาะ เรื่องนั้นไปก็จะสิเป็นกำไร เนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี่ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจสำหรับการติดตามและก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าพวกเราจะเฮ็ดคลิป อิหยังอีกเนาะช่วยติดตามกันเนาะขอบใจสำหรับการติดตามอีกทีหนึ่งเนาะบ๊ายบาย